สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News จิรายุ จี้รัฐบาล สนใจฉีดวัคซีนแรงงานต่างชาติ หลังพบปัญหาภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ ที่รัฐสภา นายจิรายุ ห่วงทรัพย์ สส.กรุงเทพ พรรคเพื่อไทย กล่าวถึงการเปิดประชุมสมัยสามัญในเดือนพฤศจิกายนว่า ตนทราบว่านายชวน หลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎร จะเพิ่มวาระการประชุมในวันที่ 5 พฤศจิกายน โดยบรรจุเป็นเรื่องรับทราบรายงานของคณะกรรมาธิการ ซึ่งตนเห็นว่านายชวนน่าจะเพิ่มวาระที่เกี่ยวกับสภาพปัญหาที่สำคัญ เช่นการแก้ไขสถานการณ์ปัญหาเรื่องโควิด-19 สรุปว่าที่ผ่านมา 3-4 เดือนนี้เป็นอย่างไรบ้าง จะเปิดประเทศในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไร ซึ่งตนไม่ได้หมายความว่าไม่สำคัญ แต่สำคัญวันนี้คือ 1 พฤศจิกายนจะเปิดเมืองหรือไม่ นายจิรายุกล่าวว่า ตนได้เดินทางไปที่จังหวัดภูเก็ต ไปร่วมงานสัมมนาของสถาบันพระปกเกล้า และได้มีการพูดคุยกันถึงการเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ ว่าผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตยอมรับว่าเหนื่อย เพราะต่างด้าวแรงงาน ไม่ว่าจะมาจากลาว กัมพูชา ฟิลิปปินส์ อินเดีย ที่อยู่ในเกาะภูเก็ต มีไม่น้อยกว่า 40% ที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน จึงขอเรียกร้องไปยังรัฐบาลให้ช่วยสนใจ ท่านอาจจะกลัวว่าคนไทยยังไม่ได้ฉีดเลย ต่างชาติจะฉีดได้อย่างไร ก็เป็นหน้าที่ของท่านที่จะต้องแก้ปัญหาให้กับนักท่องเที่ยว ผมได้เดินเที่ยวย่าน Walking Street แถวป่าตอง ผมฉีดวัคซีนไปเป็นที่เรียบร้อย จองตั๋วก็ตรวจสอบแต่ที่ขึ้นเครื่องบิน แต่เมื่อไปเดินทางเข้า Walking Street ที่มีการตั้งด่านขอตรวจบุคคลอีก ขอดูหมอชนะ หมอพร้อม จึงทำให้คนไม่ค่อยเดินเข้าไป ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไร แต่ผมฉีดแล้วจึงเดินเข้าไป นี่เป็นการแก้ไขปัญหาที่มีความเหลื่อมล้ำ และคิดแบบใช้ไม่ได้ คือไปกั้นแค่ถนนตรงนั้น แต่โควิดมันไม่ไปที่ Walking Street ที่เดียวหรอก มันก็มีทุกที่ สิ่งนี้เป็นปัญหาของภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ นายจิรายุกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด Subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ